สวัสดีครับ อยู่กับ demo game อีกแล้ว กับเกม Inazuma Victory Road Worldwide Beta Test Demo Leave Your Inazuma Mark on the World ครับ ชื่อเกมยาวๆ ผมฟาร์ม เลิกเล่นไปประมาณ10 วัน แล้วก็มาฟาร์มรอบเดียวได้เลย ในที่สุดผมก็ได้ เบต้าสักที เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับท้าย ก็ตามนั้น ทีมก็ประมาณนี้ที่ไว้ฟาร์ม ได้แล้ว ของแบบล้นๆเลยอ่ะ มันเล่นยังไงวะ เป็นตารางนี่กัน เอาของคืนมาดิ เอาคืนมา ฉันไม่เล่นกับนายแล้ว บ๊ายบาย ครับ โอเค พลังยังน้อยอยู่เลยอ่ะ บินได้ เตรียมของมาเผื่ออย่างเยอะมากๆ ที่ผมอัดไปได้เลยนะ ถ้าอัดสีนี้ไปเลยมันจะเป็นสีทองนะ หลังจากนี้มันจะใส่ ไอ้พวกนี้ไปมันก็จะไม่ได้ สีแล้วอยู่ดี ได้เวล ตอนแรกผมนึกว่ามันขึ้นเวลไปนะไม่ขึ้น อัดหรือยังโอเคอัดแล้วยังไม่อัดตกใจ ถ้ามีแค่ คำสั่งชุด06ทีมที่ฟาร์มมันจะเป็นทีมนี้โดย stack รวมมันดูได้ น่าดี เนี่ย ทีม rate item drop rate drop ของ rare 100% ของธรรมดา 150% ไม่รู้ว่า มีผลขนาดไหน ทิ้งเบต้าไว้ แล้วก็เอาสมาชิกดั้งเดิมเอาคืนมา ไปแทงเด็กวัด แทน ตัวนี้จริงไม่ต้องแทนก็ได้ตัวมันเก่ง เรามีเบต้าอยู่แล้วแต่เบต้าไม่ได้ลงแข่ง ทางสำรองนะ ไปไหนๆก็ไหนๆมาลองดูหน่อย ผมเห็นคนส่วนมากเล่นโหมดนี้ใช้ controller จอยสติ๊กกันผมใช้เมาส์อยู่คนเดียวบอกว่า เดี๋ยวตัดไปตอนได้นั่นแล้วกันเจอคนแล้วกัน โอเคได้แล้ว จริงๆก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้น
This is a highly anticipated showdown.
เลเวล29 แจทีมผมเลเวล21ไป
Who's gonna win?
ไปก่อน โอเคเราเป็นทีมเยือน ก็ โอเคเราเป็นทีมบ้าน
They're using all of their joy and regrets as fuel for motivation.
กัปตันอยู่ นี่ทำไมเอนโดมันเดินเปิดหน้า
Now, which side will the goddess of victory smile upon? With peak tension, here comes the kickoff.
เขี่ยบอล จากคิโด
Has nabbed the ball.
เวลาคลองบอลกลัวเขากระโดดใส่ก็คลิกขวารัวๆก็ได้
Is leaving the defense behind. Breaks through them like nothing.
ประมาณนี้น่าจะได้แล้วก็ เปิดเพลง รอ
Shaking off the opposition. Tactics.
มา เปิด แล้วก็หายใจหน้าประตู เปลี่ยนด้วยท้องถาดดำ สถานดำว่ะ
They're going for a shot chain.
แล้วก็ น่าจะเตะไปเลยแล้วกันต่อทีก่อนไม่ก็เอาซุปเปอร์โนวาส่งไปนู่นแต่ว่ามันจะติด
Oh ho! So it's come to this.
ได้มา500โอเค
Evans!
รอบต่อไปน่าจะเข้าได้
Great composure from the defense. That pass isn't happening.
โอเคแย่งบอลสวน ต้องการปั๊มพีพี
Extraordinary ball control.
โอ้
Tezcat has been shaken off.
โอเคโดดผิด 55% โอเคกดขวารัวๆโดน
Tezcat is holding possession nicely. Tezcat passes to a teammate, switching to the other flank.
ติด ถ้าส่งเมื่อ กี้ส่งได้ครับคุณดิวจะเตะเข้าประตูโดยโกกันไม่ทันผมโดนไปหลายรอบมากเลยตอนเล่น
Bellatrix didn't see that coming. Zoe breaks through them like nothing.
บอลอยู่ที่อโพดี้
Looks like there was a bit of rough play.
ตัวละครส่วนมาก คนส่วนมากจะใช้เอนโดเป็นโกกัน ซึ่งเป็นธาตุดิน
And the match continues with a free kick.
อโพดี้ เก่งมาก
Wallside going for a goal here.
ติดแล้ว ติดบล็อก
Seems to have panicked there.
นาแจ้งบอล
Oh no, they've blown the pass. Xenon is holding possession nicely.
สวยครับ น่าจะได้แล้ว
Xenon,
บอล
what kind of attack can we expect?
เตะขึ้นมา
They're taking a shot here.
ฟาวไหมไม่ฟาว
もっと本気を出そう。任せろ。
ที่โดนมีบอลลงตาดูท่านบอล พาสสู้ได้ เรียบร้อย
Has nabbed the ball.
ให้เฟยยิงวันนี้จะปิดเปิดแล้วแหละ ค่อยเชนเนาะ
Pressure.
ไปเลย
You can feel the tension.
รถ
Cazador, can they stop this?
วันนี้ระบิดไปให้ ลืมชื่อเนี่ยฮาคุริววะ
No doubt this one's gonna pack a punch.
แล้วก็ดับเบิลไดไป ตรงๆ
Here we go! Dragon Drive!
ทันเดียว นักล่าตะข่าย โอเค600แต่ฮาคุริวมีค่าเบรก สูงมากๆ โอเคได้800
Mark Evans with a solid save!
เขาวิ่งตามบอลกันไม่ทัน
Where's the ball gonna end up?
ไม่ดู 59% โอเคได้ก็แย่
Where best to defend?
เราก็ได้มา
The pressure's on. Evans, can they save it?
มินาโกะโมจิ เหนียวนุ่มปะ ตานได้
Is keeping them in check.
เตะอยู่
There's the whistle for the end of the first half.
ครึ่งแรกครับ ลูกเกมผมยังได้เปรียบอยู่ อันนี้
And the second half is officially underway.
เริ่มเขี่ยบอล โอ้สวย
Shaking off the opposition.
โอ้
That was no match for their strong defense.
ดูดี ไปชนะ
Treasure!
ส่งให้อโฟดี้ครับอโฟดี้ยิงบัญญัติเทวะไปแล้วมั้ง
Zen!
โทษ
Zen! With a chance for a goal.
เปอร์โนวาไป เปอร์โนวาไปให้ชู ชูยิงเข้าฐานดำไปแล้วน่าจะ ต้องเตะเลยเนี่ย
They're going for a shot change.
เตะ
Cazador,
ตียัง หาก
can they stop this?
เขาตั้งโล่ใกล้ มากๆ
Oh, so it's come to this.
ติดบล็อก โอเคได้ละโฟโต้ ถ้าใช้ท่าก็จะเพิ่มมา200
Getting into defensive position.
101จะเตะบล็อกหน้าธรรมดาจะเข้าเลย
The Ardent Guardian, Mark Evans, isn't letting that one in.
ถ้าเปลี่ยนตัวเป็นซันนะเมื่อกี้ทัน
That's an intercept right there.
โอเคประตูไอตัวเล็กเลย วันที่ฮักริว
Tezcat didn't see that coming.
สวย ตอน เตะตรงๆ ไม่ต้องกันเลย
Wallside, can they stop this?
เรียบร้อย แตก
Oh, ho, so it's come to this. They've scored!
お前たちの力はそんなものか。
I'd like to see them stretch this lead even further.
น่าจะส่งไหม เดี๋ยว เที่ยง
There goes the ball.
ส่ง
さあ、止めてみせろ。その程度で何が できる。
Is leaving the defense behind. Milo is rushing in. Let's see if it pays off. Garcia getting into defensive position.
เป็นโดกลับมากันไม่ทันไหม ทันด้วย ถ้าเมื่อกี้ติดบล็อกได้กลับมาแล้ว
Evans, great composure from the defense. Sharp is off to get the ball. Treasure.
วันที่สนัท
Has extraordinary ball control.
ตอน เดี๋ยวหน้าประตูไปให้ ชู
ブレイカー。
No doubt this one's
แบ็คแอคให้ฮาคุริว ที่มันควร combo กันได้นะ
Can they stop this?
ฮาคุริว กับ ชูเนี่ย
頼む、ブラックアッシュ。
ให้คุริว ต้องให้คุริวเตะติดนะครับเพราะว่าฮาคุริว
Into defensive position.
พลาดชนะเอนโด จาก2-0
これが究極の輝きだ。
They'll have to stay sharp if they want to keep up this momentum.
พอเตะเข้าหลายลูกค่าเบรกลดลง
行くぞ。
น่าจะส่ง
任せろ。やらせない。
There's no stopping the opposition.
จริงลง
They're getting fenced in again.
น่าจะส่งโอ้แฟนกินจักรพรรดิด้วย
ペンギン2号。
เชนหรือเปล่า น่าจะเชนไปให้เบต้า
Will they have the castle wall up in time? Tactics!
แล้วก็ทาง ว่า
The Lord of Legends, Seymour Hillman!
เอาชัวร์ไว้ก่อน
With an eye for tactics as
ยัง ไงก็ไม่เสียทีพีอยู่แล้ว
An incredible save!
ถ้าเล่นจากหน้าเกียรติ หมดก็
Luck is on their side today!
ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ
That pass isn't happening.
แย่งวันได้ไหม เรียกส่ง
Direct! Oh ho! So it's come to this.
ตรงนี้ห้ามประมาทเด็ดขาดกูดิวถ้ามันเตะ
The Ardent Guardian, Mark Evans, isn't letting that one in.
ถ้าเบรกมันสูง
Shaking off the opposition. Here we are nearing the end of the second half.
ของแรดอก บ่อยแน่ ดีแล้ว
Seno. Milo. You can feel the tension. Milo is throwing that stubborn mark off with a pass. Garcia getting into defensive position. Wall side, can they stop this? Direct.
ติดบล็อกนะ
勝負だ。ゴッドハンド。
โอเคอยู่
Stop that one.
そうはさせないよ。
โอ้
Castle Guardian
เรียกอะไรแล้วเนี่ย
has nabbed the ball. The referee's whistle ends the match.
ชนะครับ 2-0 ไม่ใช่เชียว เย้ เดต้าเวลเด้ง
They got the win and they got the glory.
This is a victory hard won by the whole team.
It appears that today,
ตรงกลาง
teamwork really did make the dream work.
ตอนนี้ทีมของผมก็ประมาณนี้แหละ จริงๆตัวที่มันดีๆมันไม่ใช่ตัวที่พลังสูงขนาดนั้นมันคือตัวที่มันมีค่าเบรก ซึ่งเขียนปั้นมา อย่างตัว ใช่ไหม skill เบรกสูง ตัวนี้ค่าเบรกสูง 2% ถ้าอยากชนะทีม50ก็ปั้นตัวพวกนี้ไว้ครับ มันเจาะโล่ของไอ้ดิวสแมชเชอร์ได้ 3% แต่ผมขี้เกียจ ที่สำคัญเลยน้องน้ำมี The Tower ได้ไง มันก็มีท่าดีๆอย่างไอ้ฟอร์เซนติวแล้ว ไม่เข้าใจเลย โอเค ก็ลงแรงวันนี้ก็ประมาณนี้แหละไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากเห็น double shot
Swift is holding possession nicely.
さあ、行っちゃいましょう。あらやだ、
Treasure!
Long shot
ごめんなさい。
double shot มันตีไกลได้
うわー、シュートコマンド07。
เอารุ่น07 double shot
No doubt this one's gonna pack a punch.
ドラゴンブラスター。
What's the damage after that special shot?
ร้อย
It's in!
格の違いを思い知れ。
เย่ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิป Inazuma Victory Road Demo สุดท้ายของช่องละ แล้วก็รอเกมเปิดจริงเราค่อยดูว่าจะเล่นหรือไม่เล่นดี เพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องเติมตังค์พอสมควร จากการที่เห็นไอ้
Impressive win!
มันมีหน้า summon นะคุณ
The
ไม่น่า summon ไม่น่าไว้ใจเลย ก็ต้องเติมตังค์แน่ๆไว้เจอกันคลิปหน้า นั่งตัดคลิปเก่าหายตอนนี้ผม บาย